สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก JaeSecondhand Channel ครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้ามานำเสนอเพื่อนๆครับผมเป็น iphone xs นะครับนี่ฮะ iphone xs มือสองครับผม สภาพสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สภาพสวยนะครับ จอก็สวยครับผม นะฮะจอสวย จอสวยนะครับมีดูโทน นะครับ แล้วก็ ไม่เบิร์นนะครับ นะครับ นะฮะจอสวยไม่เบิร์นนะครับ ตัวนี้ xs ความจุที่หกสิบสี่กิก อ่า ความจุหกสิบสี่กิกครับผม แบต สุขภาพแบตอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มือสองนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับผม แบต แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เข้าเว็บดูนะครับผม เสียงเป็นไงบ้างนะครับ
เหล่านักช็อป Lazada ถึงเวลาเอาคืนให้สะสม กับ Lazada Daily Cashback
ลำโพง ก็สมบูรณ์ครับผม นะฮะ ลำโพงสมบูรณ์หมดนะครับ โทรเข้าโทรออกสมบูรณ์ นะครับ มือสองสภาพสวยๆเลยนะครับมีที่ร้าน JaeSecondhand นะครับ เพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้นะครับ
หอบ
เป็นไงฮะเสียงดีนะครับ
ใจโซโซ
นี่ฮะ
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
เสียงดีเครื่องสวย
การเงินมันติด
นะครับจอสวยนะครับไม่แดงไม่เบิร์น
ชีวิตมันป่วย
ไม่มีไบต์นะครับผม
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
นี่ฮะ ที่ร้านนะครับ
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมาย
เสียงดีนะครับ สมบูรณ์หมด ดูกล้องนะครับ กล้องชัดแจ๋วนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ กล้องก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่มีจุด ดำจุดเขียวนะครับข้างใน นะครับ กล้องหน้าก็สวยครับสมบูรณ์ นะครับ การใช้งานปกตินะครับ อ่า เพื่อนๆสนใจรุ่นนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ iphone xs นะครับผม สภาพสวย ใช้งานปกติ สนใจก็สอบถามกันมาเลยจ้า สวัสดีจ้า